Got some shit that ain't whack. I told that bitch to go away and then she start talking back. She sound like
君だよ君なんだよ教えてくれた。暗闇も光るなら星空になる。
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผม วันนี้ผมก็ได้ของดีของแรที่ควรมีติดคู่บ้านคู่เรือนนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมกำลังกำลังตามหานะผมคือ Zero two นะผมจากเรื่อง Darling in the franxx นะผมก็ นี่นะผมเอ่อชื่อชื่อไทยผมจำไม่ได้นะ อะไรสักอย่างอะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะผม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นงาน Zero two ของ Kotobukiya นะครับผม งานอันนี้คือเป็นงานสเกล เรียกงานสเกลได้ไหม ผมเรียกงานสเกลนะผมก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดอยู่นะผม อันนี้ก็จะเป็น Zero two มือสองนะผมไม่ใช่มือหนึ่งนะทุกคน อันนี้คือมือสองเลยที่ผมได้มานะผมคือมือสองก็แพงใช้ได้นะผม ตัวมือสองที่มีกล่องนี่ก็แพงใช้ได้เลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นตัวสีธรรมดานะผม อีกหนึ่งมันจะมีอีกหนึ่งสีนะผมที่เป็นตัว limited นะผมจะเป็นตัวสีขาวนะผมเป็นตัวสีขาวแล้วก็จะเป็นหน้ายิ้มนะผม อันนี้เป็นตัวธรรมดาจะเป็นหน้ายิ้มเป็นธรรมดานะผม สีขาวนี่จะเป็นยิ้มแบบอ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู เออยิ้มแบบนั้นแหละคือแบบเออ damage แบบเก้าเก้าบวกอะ damage รุนแรงนะผมโอเค อันนี้เป็นมือสองย้ำอีกทีมือสองนะผมอ่ะดูกล่องรอบข้างแล้วนะผมระหว่างที่ผมพูดนะ มาเรามาแกะเลย อันนี้เป็นมือสองสามรอบแล้ว <laughs> พูดมือสองสามรอบแล้วมาอ่าเขาไม่ได้ติดนี่มาให้ใช่ไหมปึ๊บแปลว่าก็คงจะไม่แกะไม่ยากนะครับผม Kotobukiya นะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมยังลังเลอยู่นะ หลายครั้งที่ผมจะสั่งมาเนี่ยเพราะว่ามันมีมีกรณีหนึ่งนะผมที่งาน Kotobukiya น่ะ ได้ทำการรีนะผม รีเรื่องของไฟฟอร์สนะผมก็เรื่องนั้นแหละ มันได้รีเป็นรอบสองนะผม ผมก็เสียวว่า อ่า Zero two งานเนี้ยของ Kotobukiya น่ะจะรีเหมือนกันไหม แต่ว่าคือตอนนี้ผมไม่สนแล้ว ผมหาเก็บไว้ก่อน ก่อนที่ราคามันจะขึ้นสูงนะผม ผมก็นั่นแหละ ถ้าถามว่าจะโดนแล้วไม่กลัวเสียดายเดี๋ยวถ้าหลังหักอะไรแบบเนี้ย เออถ้าเขารี ก็ถ้าโดนก็อาจจะหลังหักอยู่นะครับผม แต่ผมได้ในราคาที่แบบไม่ค่อย ผมคิดว่าไม่น่าแพงมากเกินจากราคา pre นะครับผม หรือเปล่าวะ คือคือมันก็แพงอยู่แหละ แต่มันก็ไม่ได้แพงแบบไกลห่างไกลอะไรราคาขนาดนั้นนะผมก็นะ แล้วก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่ผมกล้าซื้อเพราะว่ามันมีในเรื่องของ อ่า limited ด้วยนะผมเป็นอีกสี คือเรื่อง limited ผมไม่แน่ใจว่าถ้าจะรีอ่ะมันต้องรีทั้งคู่เลยไหม แต่งานไอ้เนี่ยของ Zero two มันมี limited ด้วยไง เลยผม คิดว่านะ คิดว่าคิดเองว่ามันคงจะไม่รีนะผม โอเค โอ้ มาเรามาแกะเลย อ่า อ่าทุกคน เอาละ เห็นชุดฐานเงาๆนี่ก็ อื้อหือ โห ทุกคน ผมเกือบอุทานแบบทำไม่ดีมาแล้ว <laughs> คือมันสวยมาก ตัวมันเงาอยู่ดิ หือ Zero two damage รุนแรงจัง หือ เดี๋ยวนะ กล้องมันอยู่ไกลนะผมแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูจากมุมมุมไกลก่อนนะผม อ่ะ อันนี้คือ Zero two แบบมุมไกลของทุกคนนะผม คือดูแบบดูใกล้ๆคือสวยมากทุกคน งาน Kotobukiya นะ เออ โห ราคานี้ที่ผมได้มาผมไม่รู้สึกเสียดายละ คือมัน โอ้โห สวยจริงทุกคน รายละเอียด texture detail ทุกอย่าง ความเงาของชุด คือแบบ โอ้โห ทุกคนดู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 เนี่ย มันสะท้อนนะผม คือมันเป็นชุดมัน อ่า เขาเรียกว่าเงาแบบ เงาก็เงาแหละ <laughs> โอเค นี่ทุกคน คือมันสวยมาก อือหือ วัดสเกลของ Zero two ก่อนนะผมว่ารายละเอียดของเธอคือเท่าไหร่ยังไงนะผม อ่ะ มาบรรทัดมาแล้ว ก็มาเรามาวัดกันเลย วัดจากตรงฐานเลยนะทุกคน ประมาณ สิบห้า เซนครึ่งนะผม ประมาณ สิบห้า เซนก็จะประมาณนี้นะผม ตัวก็ไม่ได้สูงมากแต่ใหญ่แบบขนาดสมส่วนดีนะผม ถือว่าดีเลยงานนี้ โอเค มาให้คะแนนเลยนะผม Zero two ตัวนี้เต็มสิบผมให้ สิบเอ็ด <laughs> ทุกคนคืออันอันนี้ผม แต่บอกว่าไม่อวยก็ไม่ใช่อ่ะ คือผมก็ก็ชอบ Zero two มากเลยนะผม คือ คือมันสวยสวยมากนะผม อ่ะถ้าถ้าพูดตามคะแนนความเป็นจริงนะแปดถึงเก้าประมาณนั้นนะผม ผมเดาว่านะ แต่สำหรับผมคือให้เกินสิบไปเลย Triple S เลยนะผม คือแบบ สาม S บวกอ่ะ เออ คือมันผมชอบมากเลยทุกคน อ่ะ ถึงเวลาดูใกล้ๆแล้วทุกคนดู ในในในกล้องมันสีน่าจะเหลืองๆนะผม แต่ว่าความจริงมันไม่ได้เหลืองนะผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแสงสะท้อนอะไรทำไมทำให้มันเหลืองนะผม อ่ะ ดู งานเงาวับ อืม texture detail คือแบบดีมาก อ่ะ ผมให้ดู <laughs> คือโอ้โห งานดีจัด ดีจริงอ่ะ อ่ะดูดูดู นี่เขาแบบเล่นเส้นผมให้นะผม เส้นผมก็ยังสวยอ่ะ เออ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงเครื่องในหุ่นฟรังก์นะผม เออ ที่ให้ อ่า คนขับผู้หญิงอ่ะเขานั่งนะผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้ใน texture รายละเอียด detail นะครับผม โอเคนี่ โอ้โหสวยมากทุกคน สวยเกินไปว่ะ <laughs> สวยจริง โอเค ถ้านั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผม โอเค ถ้าใครอยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับฟิกเกอร์สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน see you.